วันนี้วันสำคัญ ฉันผ่านฉลุยแน่ ฉันรู้ เบ็ตตี้จะไหวปะ ฉันว่าข้อสอบฉันอยู่ในนี้นะ ออกมาสิ ก็ว่าเอามาด้วย นี่ค่ะครู
เก่งมากลิลลี่ เธอล่ะเบ็ตตี้ ข้อสอบอยู่ไหน ผ่านสงครามมาหรือไง แบบนี้รับไม่ได้ วันหลังหัดมีระเบียบหน่อย
เชื่อเขาเลย คนเราไม่ได้ว่างนะ แย่จังวันนี้ เดี๋ยวมันคงค่อยๆดีขึ้นละมั้ง แย่จังวันนี้ เดี๋ยวมันคงจะค่อยๆดีขึ้นละมั้ง เดี๋ยวนะ ฉันว่าฉันคิดอะไรออกแล้ว เราเปลี่ยนกระป๋องมันฝรั่งเก่าๆให้เป็นของใหม่ได้ ริบบิ้นซะหน่อย แปะข้างบนแบบนี้ พอเสร็จแล้ว ก็เพิ่มนี่เข้าไป และขั้นตอนสุดท้าย ข้อสอบดาราศาสตร์ อย่ามองข้ามการนำเสนอเชียว สวยงาม ไหนดูซิว่าครูจะว่ายังไง
ขอครูดูหน่อยลิลลี่ โอเค เบ็ตตี้ล่ะว่ายังไง
นี่ค่ะ
ผลงานเธอเยี่ยมมาก
ได้ผลอยู่แล้ว ไม่เหมือนยายเฉิม สอบกันทุกวันเลย เอาล่ะ วางดินสอลงเด็กๆ ขอบใจ ได้เวลาให้คะแนน เอาสีสดๆ โอ้ไม่ผ่าน ไม่ได้ เอก็เกือบผ่าน หวังว่าคราวหน้าจะอ่านกันมาดีกว่านี้ ต้องอย่างนี้แหละ ใช้คลิปหนีบเยอะจริงๆ อีกอันหนึ่ง โอเค น่าจะพอแล้ว เหลือแต่อันพังๆนี้หรอ เล็กขนาดนี้เลย โอ้ไม่เอาหน้า จะใช้ได้ไหม มาดูกัน ต้องงี้ เอ๋น่ารักเชียว ฉันอยากให้ทุกอันเป็นแบบนี้จัง รู้แล้วต้องทำยังไง เอาคลิปมา แล้วให้กดโครงตรงกลาง ทำให้มันเป็นรูปหัวใจ แล้วเอาเชือกมาผูก แล้วสอดเข้าไปแบบนี้ ทำไปเรื่อยๆให้มันหุ้มเหล็กให้หมด ใจเย็นๆใช้เวลานิดนึงแต่มันก็เริ่มออกมาสวยแล้วล่ะ ตัดตรงปลาย ทำไว้หลายๆสีเลย น่ารักใช่ไหมล่ะ เป็นของแทนใจจากครู ให้เกรด F ดูเบาไปเลย ฮ่าฮ่าทีนี้ก็เกลียดครูไม่ลงกันแล้ว
ฉันอยากให้ดินสอแหลมที่สุดเท่าที่ทำได้เลย รู้สึกอยากจามจัง เฮ้ย ฉันขอเฮ้ยชิว โอ้ โทษทีนะ เศษดินสอเต็มไปหมดเลย โอ้โหฉันรู้สึกแย่เลยอ่ะ โอ้เดี๋ยวนะ ฉันว่านั่นน่าจะช่วยได้นะ เยี่ยม นั่นแหละคือทางออก มันจะไม่เกิดขึ้นอีก เอาล่ะ ฉันมีภาชนะใส่ขนมแล้ว จากนั้นก็เอาขนมออกและดึงฝาด้านบนออก แล้วใส่กบเหลาเข้าไปให้พอดีกับฝา ปิดฝากลับเข้าไปที่ภาชนะ ทีนี้ฉันก็เหลาดินสอได้โดยไม่เลอะเทอะแล้ว ฉันถามคำถามเธอได้อย่างปลอดภัยหรือยัง ได้แล้ว ฉันมีทางแก้แล้วล่ะ เห็นไหม ว้าว ฉลาดมากเลย เหนื่อยจังเลย ฉันตื่นแล้ว ฮะ เจนนิเฟอร์ดูหลับสบายจัง ทำไมฉันนึกไม่ถึงกันนะ เยี่ยมไปเลย โอ้ย นี่มันอะไรเนี่ย กระบองเพชรนี่กับดักฉันดีเลย โอ้ย เจ็บจังเลยอ่ะ โอ้ย ฉันขอพักได้หรือยังฮะ ทำตัวดีๆล่ะ ก็ยังไม่สบายอยู่ดี ฉันต้องใจเย็นๆ เอาของแข็งๆออกไปซะ มีของพวกนั้นอยู่ในนี้ด้วยเหรอ โอ้ย กระเป๋าเปล่าก็ไม่ได้เรื่องเลย ตื่นเถอะเจนนิเฟอร์ อะไร เธอทำให้มันดูนุ่มได้ไงอ่ะ ไม่ยากเลยเพื่อน ใช้นุ่นไงล่ะ มันดูน่ารักใช่ไหม แต่ที่ขาของมันขาดแล้ว ขอบคุณสำหรับนุ่นนะ หยิบถุงพลาสติกมา แล้วใส่นุ่นเข้าไปให้เต็ม พอยัดเข้าไปเสร็จแล้วก็ปิดถุงด้านบน ยืมของฉันก็ได้นะ นุ่มจังเลยอ่ะ ทีนี้ก็หลับสบายได้แล้ว อู้เยี่ยมเลย อ๋อล้อกันเล่นเหรอเนี่ย ยังไม่ได้งีบเลยอ่ะ ต้องเป่าผมสักหน่อยจะได้สวยดูดี Perfect ได้เวลาทำการบ้านแล้ว โอ้พระเจ้าฉันชอบมันฝรั่งนี่มากเลย การเข้าเรียนนี่เป็นอะไรที่ง่ายมาก แค่เอาถุงขยะพวกนี้ออกไปก่อน แล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมา ทำไมมันไม่เปิดอ่ะ ต้องทำแบบนี้ซะแล้วเขย่าเขย่าเขย่า อี หวังว่าคงไม่มีใครเห็นนะ น่าจะใช้ได้แล้วล่ะ <gasps> ไม่ นี่แกมีปัญหาอะไรกับฉันหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ <gasps> ฉันคิดอะไรดีๆออกแล้ว แค่ใช้ขวดน้ำขนาด2 ลิตรกับมีด ตัดที่ส่วนบนของขวดออก ที่ส่วนนี้ฉันต้องใช้กระดาษทิชชู่ โดยใส่มันเข้าไปในขวด มันพอดีเป๊ะกับส่วนท้ายของไดร์เป่าผมฉันเลย เอาละฉันพร้อมแล้ว <laughs> เหมือนเครื่องดูดฝุ่นส่วนตัวเลย ดูเหมือนเศษขนมจะออกไปหมดแล้วนะ สะอาด และเรียบร้อย หยุดจดสักแป๊บ เอมี่กำลังง่วนอยู่กับการเป่าหมากฝรั่งอยู่พอดี แย่แล้วสิ นั่นครูมาแล้ว ครูขอดูโน้ตที่เธอจดหน่อยนะเอมี่ โห ดูสมุดโน้ตเธอสิ เย็นซะไม่มีอ่ะ ทำไมมันเป็นแบบนี้ น่าอายจริงๆเลยเธอเนี่ย แล้วของเธอล่ะลิลลี่ ทำไมถึง perfect ได้ขนาดนั้น A บวกแน่นอน นี่ทำไงสมุดโน้ตถึงได้เรียบร้อยแบบนั้นได้อ่ะ ดูเหมือนว่าจะมีตัวช่วยอะไรสักอย่างนะ อยากช่วยเราหน่อยไหมลิลลี่ คุณสามารถทำที่ป้องกันมุมกระดาษได้ที่บ้าน เพียงแค่นำกระดาษรูปสี่เหลี่ยมมาพับให้มุมมาชนกันแบบนี้ จากนั้นพับต่อให้มุมด้านหนึ่งมาชนอีกด้านหนึ่งแบบนี้ ทำอีกข้างแบบเดียวกัน ทำให้เป็นรอยพับและกางมันออกมา พับมุมด้านบนลงมาและพับลงไป จากนั้นนำปลายแต่ละด้านพับสอดเข้าไปที่กระเป๋าที่ทำขึ้นมา สอดเข้าไปให้ลึกจนสุดกระดาษ กลับกระดาษขึ้นให้ส่วนที่พับแล้วอยู่ด้านบน ที่มุมที่พับครั้งแรกให้วาดรูปดวงตากำลังหลับพร้อมขนตา อีกด้านให้เอากระดาษสีมาติดให้เป็นแบบนี้ และเติมเขาเข้าไป แค่นี้ก็ได้กระดาษรูปยูนิคอร์นแล้ว และแล้วมุมสมุดของคุณก็จะไม่ม้วนอีกต่อไป น่ารักจังเลย ขอบใจสำหรับเคล็ดลับนะลิลลี่
การเรียนก็เหมือนกับศิลปะสำหรับบางคน และมีวิธีสนุกๆหลายวิธีในการทำให้การอ่านหนังสือที่น่าเบื่อดูน่าสนใจขึ้นมาได้นิดนึง ฉันขีดเส้นใต้ข้อความตลอดเลยแหละ ไม่อยากจะบอกว่ามันดูน่าเบื่อสุดๆ ปากกาไฮไลท์อะไรกันน่ะ โอเค ฉันจะหยดความรู้เข้าหัวเธอแล้วนะโซเฟีย แค่ใช้ปากกาไฮไลท์สีเหลืองแบบนี้ และจิ้มปากกาไฮไลท์สีอื่นๆลงไปที่หัวปากกา ทำได้มากสุดถึง3สี เห็นไหม ง่ายๆแค่นี้ ลองใช้ดูสิ ว้าว มันดูอย่างกับสายรุ้งแสนสวย ทำให้ชีตวิชาวิทย์อันนี้ดูสดใสขึ้นมาเลย ใช่แล้วปากกาไฮไลท์ด้ามนี้ทำปากกาด้ามเก่งของฉันหมองไปเลย จู่ๆการเรียนก็ไม่ได้แย่อย่างที่เคยอีกต่อไป
วันนี้มีระเบียบการอะไรบ้าง ไม่นะ ทำไมมันแฉะๆแบบเนี้ย โอ้ ดูเหมือนว่าหมึกปากกาจะซึมเลอะไปหมดแล้วเอมี่ แย่จังเนาะ แต่บางทีมันอาจยังใช้งานได้อยู่ ใช่ ดูเหมือนจะปิ๊งไอเดียขึ้นมาแล้ว อยากให้ปากกาและดินสอดูมีสีสันขึ้นมาไหมล่ะ เทน้ำลงไปในภาชนะใบใหญ่และเลือกสียาทาเล็บที่คุณชอบ จากนั้นเทมันลงไปในน้ำ คุณสามารถเทสีลงไปได้หลากหลายตามต้องการ ทีนี้ค่อยๆจุ่มดินสอลงไปในน้ำ จากนั้นยกขึ้นมาและทำซ้ำเหมือนเดิม คุณสามารถทำซ้ำได้ตามต้องการและสามารถทดลองทำได้หลายๆสี โอ้โห ไปได้ดินสอพวกนั้นมาจากไหนอะอยากได้สักแท่งไหม ขอบใจจ้ะเอมี่ ก็แค่พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเท่านั้นเอง